โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ มา นี่เราอยู่กันในเกม Fortnite นะครับทุกคน ก็เป็น stream แรกของเรานะ แต่ไม่รู้จะ lag หรือเปล่านะ ต้องลอง test ก่อน โอเค ถือว่าลื่นปกติ เยี่ยมมาก สวัสดีคนดูทุกคนด้วยผม สวัสดีครับ สักครู่หนึ่งนะ มาผม ตอนนี้เราอยู่กันในโลกเลโก้วันที่1นะครับ <coughs> อันนี้เราก็เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับทุกคน ก็พอดีเพิ่งกลับมาเล่นนะ Fortnite เลโก้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ มาผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วย <coughs> ขอเปิดอันนี้หนึ่งนะ เปิดคอมเมนต์แป๊บ โอเค มาเรียบร้อยละ เอาผมตอนนี้เราก็ <coughs> สร้างบ้านนิดนึงแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ โอ้ยเผื่อไปเหยียบ เดี๋ยวเราต้องคุยกับคนนี้ต่อ อะไรมันบอกว่าอะไรวะ Is there something I can help you with? Crafting brush we call to อ๋อ ต้องคราฟอุปกรณ์ใช่ปะ โอเค ไม่เราคราฟอุปกรณ์วะคราฟอะไรวะ คราฟยังไงอ่ะ อ้าว what the hell เฮ้ย กดมั่วซั่วหมดละ มันให้เราคราฟอุปกรณ์เว้ย มันคราฟยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน กำลังงงๆอยู่ นี่เด้ เราเลยตามไปดิ เอาเฮ้ยมันคราฟได้ไงวะ ตัวนี้มึนดิ ไม่ทำอะไรไม่ให้เราตกแต่งบ้านหรอหรือไง นี่คืออะไรเนี่ย ใส่หน้าบ้านเพิ่มก็ได้อะ ไปเราวิ่งออกไปเก็บของกันแล้วกันไม่ให้เราหาคาอุปกรณ์อ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย เคสขี้ไก่ใช่ปะ ขี้ไก่วะ นี่เราเจอไก่แล้วดูดิ ดีดีมานี่เด้ไก่น้อยไก่น้อยไปไหนวะ จับไก่วะมา เอ้ยเราลูบหัวไก่ได้ดีกว่าเราได้ไข่ไก่ ลูบหัวดิ มาเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเองก็กลายเป็นศพแล้วเว้ยไก่น้อย เดี๋ยวให้คาอุปกรณ์เป็นถ้าคาเป็นเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวว่าอายุฮังกี้ นี่ไงกินไข่ไก่ นี่ไงกินสองอันเลย ต้องทำไงต่อเนี่ยมันบอกให้อะไรวะ You collect rock and stick if we had crafting bench weได้ how to make ไม่ให้เราไปคราฟไอ้เนี่ย คราฟอุปกรณ์อะไรมันกดอะไรคราฟวะ ขอดูแป๊บนึงนะ กดอะไรคราฟวะคนดู เราวิ่งไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้กดอะไรครับ กด E กด G กด F กด Q นี่แหละมีแค่ Q ละอ๋อ รู้แล้ว เราน่าต้องขับตัวนี้มาก่อน เราต้องไปหาไม้3อันโอเคผมรู้แล้ว เราต้องมีโต๊ะคราฟอุปกรณ์ก่อนเว้ย กว่าจะรู้งงตั้งนานว่ะ หาไม้ก่อน เหมือนมันใช้ไม้กับอะไรวะอันนี้ใช้ไม้ก่อน ใช้ไม้กับอะไรเอ่ย เกณฑ์ไนท์นี่มันคืออะไรวะ หินเหรอ ใช่ปะ หินเหรอวะ เออใช่ใช่ใช่มันคือหินมันคือหิน ต้องคราฟโต๊ะมาก่อนเว้ย แสบตาคนดูเพิ่งตื่นเหรอขออภัยด้วยนะอาจจะแบบ ดูหน้ามึนๆหน่อยนะเพิ่งตื่น นี่ไงโต๊ะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาคราฟโต๊ะกันดีกว่า โต๊ะเราจะวางไว้หลังบ้านแล้วกันนะเฮ้ยโต๊ะวางไว้ตรงกล่องไฟแล้วกันอะ ตัวเราจะวางตรงนี้แล้วกัน ตัวเราจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่าฮะนี่ไงมีละ มีที่ craft pickaxe แล้วตอนนี้เราขาดแคลนไม้กับหินเราต้องเก็บไปเยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวตามพื้นต้องหาเก็บเลยปลดล็อกอะไรอีกเนี่ยปลดล็อกเครื่องไปอีกเว้ยเครื่องอะไรวะ Lumber Mill ไม่รู้อ่ะ อันนี้ grill นี้น่าจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ตอนนี้เราต้องหาไม้ก่อนเว้ย หาข้าวกินได้อะเก็บแม่งให้หมด ยังได้ไม้กับหินมายังไม้หินได้น้อยมากแต่เราไปคราฟอุปกรณ์ก่อนปะ เราจะคราฟไปนี่มาก่อนนะ คราฟขวานมาก่อนขวานตัดไม้แล้วต่อไปก็ต้องขาดบูทเว้ย อะไรอะไรนี้บอกอะไร Hey everything so good I really shop new act โอเคบอกอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ได้ขอตัดไม้มาแล้วเดี๋ยวขอลองขวานไม้หน่อยละกันนี่ไงโบ๊ะโบ๊ะเข้าไป อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ อุ้ยได้ไม้แบบบึมอ่ะ ได้ไม้เยอะเดิมอีกเว้ย ไปเดี๋ยวเราไปคราฟไปนี่กัน pickaxe ต่อ คราฟไปเลย ฮะตอนนี้ได้ pickaxe มาละ คุยกันนี่ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านที่อื่นดีกว่าวะที่นี่ไม่ค่อยเหมาะหรอ หรือว่ามันให้อยู่ตรงนี้วะ สร้างบ้านอยู่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองนี่ดีกว่า ลอง pickaxe ใหม่หน่อยแล้วกันมาขุดหิน หิวว่ะ มีอะไรกินแล้ววะ นี่ไงข้าวโพดข้าวโพด เดี๋ยวกินผลไม้รากไม้ก่อนแล้วกันนะตอนช่วงต้นเกมเนี่ย กินไป เรียบร้อยอิ่ม นี่ไงนี่ไง pickaxe ละมีไงล่ะเจ๋งไหมล่ะ อุ้ยน่าจะได้แบบหินบึ้มบั้มอ่ะกองเนี้ยดูทรงอ่ะ ไหนเอาหินอ่ะ ได้มาเท่าไหร่วะ ไม่ได้น้อยจังเลย งอ13ก้อนได้เยอะอยู่ เฮ้ยไข่ไก่ไข่ไก่ เก็บมาไว้ เดี๋ยวเราฟาร์มไม้กับหินกันแล้วกันตอนเนี้ยตีไม้ก่อน สำหรับใครอยากเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันได้นะครับคนดู เฮ้ยคืออะไรอ่ะ นั่นคืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรเอ่ยผีเสื้ออะไรอ่ะ จะไปไหนวะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองวิ่งตามไปเอ้ยเจอบ้านร้างด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยหมาป่าไล่เรา ไปแล้วไปอยู่แล้วหมาป่าไล่หมาป่าไล่ ลงขึ้นบนหินปึ๊บปึ๊บ หมาป่าตามมาปะโอ้หมาป่าไปแล้วโล่งใจเฮียโดนหมาป่าไล่ แม่งล่อไปโดนหมาป่านี่ว่า อ๋อนี่น่าเป็นเครื่องกลึงไม้หรือเปล่า ราคาวางตรงนี้แล้วกันใช่ใช่ใช่อันนี้มันเครื่องกลึงไม้นะแบบเครื่องตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไงเราสามารถคราฟดาบได้แล้วแต่เราต้องใช้ท่อนไม้ที่ตัดแล้ว ดาบโล่นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเราจะคราฟอันนี้ก่อนคราฟท็อตนะครับคืนนี้เราต้องใช้ เดี๋ยวไม่ต้องเอาคืนเลยเดี๋ยวเราไปหาตัดไม้เพิ่มก่อนแล้วกัน นี่ไงบึ้มบัมซัมเบ้กันไปบึ้มบัมซัมเบ้กันไป มาไม้เมยอ่ะขออนุญาตเด้อ เก็บหมดพุ่มหญ้าที่ตัดได้ปะเอ้ยตัดได้ปะพุ่มหญ้า ว้าวได้แบบพวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยบึ้มอ่ะ อ่ะฮะไป เดี๋ยวหมาป่าตัวนั้นเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปแก้แน่นอนแม่งไล่เราหางจุกตูดเลย นี่อะไรนี่ที่ทำสวนเดี๋ยวค่อยละกันยังไม่จำเป็น แล้วครับทอดก่อนละกัน ทอดได้มา3อันเหรอไม่รู้ใช้ได้นานปะวะ ทอดจะใส่ไว้ช่องที่5แล้วกันนะช็อต อ๋อช่องที่5นี่เป็นมือซ้ายใช่ปะ ถ้าใส่มือซ้ายกัน มันโยนได้นี่หว่า มีวันพังไหมท็อตเนี่ยอยากรู้อะ เอาใส่ช่องที่5ก่อนแล้วกัน กินไปก่อน เดี๋ยวเราจะคราฟอะไรดี ตอนนี้เราจะคราฟโลกอันนี้มาป้องกันตัวไว้ก่อนนะทุกคนเราก็ต้อง ใช้ไม้ใช่ปะใช้ไม้อะไร โอเคตอนเนี้ย เรายังไม่หิวมาก ตอนนี้เราต้องคราฟอะไรนี่โต๊ะอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยละกันตอนนี้เราจะเอา นี่คือเครื่องอะไรเอ่ย Village Square ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นว่ะอันนี้ไม่เป็นจริง เราอัพบ้านได้แล้วเดี๋ยวเราจะอัพบ้านเราดีกว่า มีพื้นนะวะมีพื้นให้อัพไหมเนี่ย นั่นมันพื้นเล็กยังวะ นี่เสาบ้านอะไรเนี่ย กำแพงบ้านอะไรเนี่ย เนี่ยฐานบ้านเว้ย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราคิดได้ออกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะวันเนี้ย เราไม่ต้องเอาบ้านหลังใหญ่หรอกอุ้ยมืดแล้วว่ะทุกคน เราถือท็อตเลยเดี๋ยวค่อยถือแล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างกำแพงบ้านก่อนแล้วกัน กันโดนนะวันเนี้ย ประตูบ้านประตูบ้านหลบเลยเฮ้ย บ้านหลังนี้สร้างไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านใหม่แล้วกัน เราจะสร้างขึ้นมาเองเลยหลังเนี้ย ตอนคือสัตว์ร้ายมันเยอะนะ นี่อะไรเป็นบูธแผ่นใหญ่นะ โอเคเราเอาบูธแผ่นใหญ่แล้วกัน เฮ้ยผีมา ว่าแล้วเราต้องรีบสร้างบ้านแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยบ้านไม่เท่ากันเป็นไรวะ ทำไงให้บ้านเท่ากันอ่ะ ทำไงให้บ้านเท่ากันวะ